วันนี้ว่าต้นได้ยินข่าวมาว่า เขมรเนี่ย แบนสินค้าไทยแต่ว่าลอยไปซื้อของอยู่ฝั่งลาว
คือว่า คือแบบว่าเครียดให้เขมรเนาะเครียดให้ไทยว่าง่ายซะ
อืม เออ
คือเครียดให้ไทยแต่ว่าคือเฮานี่แหละเครียดให้ผัวแต่ไปซื้อของนำเมียนี่นะ
อืม
เออมันน่าไหว้ลังหลอกจังซี่นะแบบว่า
ลังดอก วันนี้บ้านเฮานี่สปป.ลาวบ้านเฮานี่ก็ใส่ของไทยวันนี้
ใส่ของไทยใส่ของไทย
อืม แล้ว คิดว่าแนวใดบัดนี้
คิดว่า เหมือนกับ เกียรติเขาเอิ้นอีหยังก็เกียรติปานใด
เกลียดเก็บอะไรกินน้ำแกงอะไรเก็บอะไร
เย้ เอ
เออนั่นแหละคือกันเหมือน
กินน้ำแกง
อ
กันเกียรติอะไรกิน
เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง
คือว่าสินค้าเนาะสินค้า ที่ลาวเฮาขายที่ลาวเฮากินน่ะนะ
อืม
คือสินค้าไทยเนาะ
ชาติไทย
เพราะฉะนั้นแล้วไปซื้อน้ำลาวก็คือว่าบวกกำไรสองต่อ
อืม
จาก10 บาทเป็น20 บาทเนาะ
แม่
ขึ้นคันฮู้ว่าเขมรไปซื้อนี่ สิสามารถขึ้นได้บ่
คนลาวเขาก็กินกำไรอยู่แล้ว สมมุติคนลาวเขามาซื้อมาม่าอยู่ไทยนี่เนาะมาม่าอยู่ไทยเนี่ยเอา
กำไรอยู่แล้ว
อ่า
ซองละ5 บาท
แม่น
ห่อละ5 บาท เขาไปขายอยู่บ้านเขา8 บาท
เออ
เขมรมาซื้อบัดนี้เขาต้อง11 12 บาทนะ
แม่นเขาต้องไปขายเพิ่มราคา
เขาต้องบอกเพิ่ม
ขาย
แน่นอน
อีกแม่นบ่
เพิ่มราคาอีก
อยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โหเคยไปเขมรอยู่อรัญญประเทศเนาะ
เขาต้องกินกำไรอยู่แล้ว อืมอืมอืม
อยู่ชายแดนด่านตลาดโรงเกลือ
อืมอืมอืม
ข้อยเคยเข้าไปถามซื้อของมีแต่โทรศัพท์เด้ โทรศัพท์นี่อย่างดีเลย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าภายในนี่มันเฮ็ดหยังมานะ
เออขอยเห็นโทรศัพท์เขมรมันดีมันหนาปึกอะแต่ก่อนนะ
เออ แม่น
แต่ทุกมื้อนี้บ่ฮู้อะ
บัดนี้ไปถามราคาเพิ่นว่าถ้ายี่ห้อ Samsung เนี่ยก็3-4,000เนาะ บัดนี้เฮาย่างหนีเฮาบ่เอาเฮาว่า บัดนี้เพิ่นสิมาขอขยันขยอสิขายให้เฮา200
จาก3,000เหลือ200
แม่น <laughs> สบายดีบ่าวมิตร
สวัสดีครับสวัสดี
นี่ก็บ่าวสบายดีบ่าวต้น
FC
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พ่อใหญ่มนสบายดี
สบายด มนต์วรรณาพาเลาะสบายดีสบายดี
นี่เศรษฐีอั่น ป่าอ้อยเด้อนี่
สวัสดีป้าอ้อย อ๋อ ป้าอ้อยเที่ยวได้นะ
<laughs> ทำงานอยู่ไทยจน
บ้านเฮาบ้านเฮา
รวย
บ้านเฮาเที่ยวได้เมืองหยัง
เมือง ไชยภูทองมาเอาเมียเมืองไชยภูทองไหน
อ๋อ
เมืองไชยภูทองแต่ว่าเมืองจำพรคือกันนี่แหละ
บ้านนะ
บ้านเรานาด
อ๋อเราหนาน้องอิงเนาะ
แมนเรานาดเอง
โอ้พ่อใหญ่ยังก็
พ่อใหญ่มน
ปัจจุบันคนเรานาด
คอยเห็นนั่น คอยเห็นเพจเจ้าหั่นล่ะวะ
เออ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 
YouTube ซื้อหยังก็
อัน
มน Channel บ่
YouTube กะมนต์บ้านนาพาเลาะ
อ๋อมนบ้านนาพาเลาะ
มนต์บรรณาพาเลาะ YouTube ของเพิ่นเลยเนาะพี่น้องฝากไปติดตาม
เออ
อืม
อันพี่เพิ่นเด้อเนาะ
มนต์บ้านนาพาเลาะ
คอยเห็นแต่โดนแล้วเพจเจ้าหาคอยเห็นแต่โดนแล้วพ่อใหญ่มนต์พ่อใหญ่มนต์พ่อใหญ่มนต์เรานาดนะ
แมน เออพญมน พญมนคนเหล่านาด
เออเออเพิ่นนี่เนาะแต่ว่า
อืม
แมน
<laughs> มา
บ่คิดว่าพัน
แต่ว่า
พ้อกันเด้อครับเด้อ
ได้ว่าสิมื้อนี้สิเจอ
ทั้งช่องฟ้าหรือว่าบ้านฟ้าน่ะคอยดังอยู่
เออ
พญมนคนเหล่านาด
เออเออเออ
อืม วันนี้ว่าต้นได้ยินข่าวมาว่า เขมรเนี่ย แบนสินค้าไทยแต่ว่าลอยไปซื้อของอยู่ฝั่งลาว
คือว่า คือแบบว่าเครียดให้เขมรเนาะเครียดให้ไทยว่าง่ายซะ
อืม เออ
คือเครียดให้ไทยแต่ว่าคือเฮานี่แหละเครียดให้ผัวแต่ไปซื้อของนำเมียนี่นะ
อืม
เออมันน่าไหว้ลังหลอกจังซี่นะแบบว่า
ลังดอก วันนี้บ้านเฮานี่สปป.ลาวบ้านเฮานี่ก็ใส่ของไทยวันนี้
ใส่ของไทยใส่ของไทย
อืม แล้ว คิดว่าแนวใดบัดนี้
คิดว่า เหมือนกับ เกลียด เขาเอิ้นอีหยังก็เกลียดปลาไหล
เกลียดเก็บอะไรกินน้ำแกง
เย้
เออ
เอ
อะไรเก็บอะไรกินน้ำแกง
นั่นแหละคือกันเหมือนกันเกลียดอะไรกิน
อ เกลียดปลาไหลกิน
คือว่า
น้ำแกง
น้ำแกง
สินค้าเนาะสินค้าที่ลาวเฮาขายที่ลาวเฮากินน่ะนะ
อ่า
อืม
คือสินค้าไทยเนาะ
ภาษาไทย
เพราะฉะนั้นแล้วไปซื้อน้ำลาวก็คือว่าบวกกันได้สองต่ออะ
อ่า
อืม
จาก10 บาทเป็น20 บาทเนาะ
แม่
ขึ้นคันฮู้ว่าเขมรไปซื้อนี่ สิสามารถขึ้นได้บ่
คนลาวเขาก็กินกำไรอยู่แล้ว สมมุติคนลาวเขามาซื้อมาม่าอยู่ไทยนี่เนาะมาม่าอยู่ไทยเนี่ยเอา
กำไรอยู่แล้ว อ่า
อ่า
ซองละ5 บาท
แม่น
ห่อละ5 บาท เขาไปขายอยู่บ้านเขา8 บาท
เออ
เขมรมาซื้อบัดนี้เขาต้อง11 12 บาทนะ
แม่นเขาต้องไปขายเพิ่มราคา
เขาต้องบอกเพิ่ม
ขาย
แน่นอน
อีกแม่นบ่
เพิ่มราคาอีก
อยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้ว เขาต้องกินกำไรอยู่แล้ว
โอ้โฮ บัดนี้คือว่า ขาด สินค้าไทยก็บ่เป็นหยังแต่ว่าหากไปซื้ออยู่ลาวบัดนี้ไปขาย
จะไปซื้ออยู่ลาวมันขาด
ถือว่า
แพงกว่าอยู่ลาวอีกบัดนี้
ถามว่าเขมรขาดสินค้าไทยได้บ่ บ่ได้ในบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าเขมรก็ยังผลิตบ่เป็นนะ
แม่น
ยังผลิตบ่เป็น คือประเทศไทยเนาะประเทศไทยก็ ถ้าว่าขาดสินค้าต่างประเทศ มีผลกระทบบ่ก็มีหน่อยเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตเนาะ
แม่น
บ่แม่นประเทศที่ซื้อเป็นประเทศที่ผลิตหลายกว่าเนาะคือว่า
อืม
บ่ว่าเอกชนหรือว่าบ่ว่าภาครัฐภาคเอกชนคือเขาผลิตแบบหัวคิดเขาแบบตกแต่งว่าง่ายซะ
อา
หัวคิดเขาแบบว่าแปรรูปได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เอาจั่งซี้ข้อยเคยไปเขมรอยู่อรัญประเทศเนาะ
อืมๆๆๆ
อยู่ชายแดนด่านตลาดโรงเกลือข้อยเคยเข้าไปถามซื้อของมีแต่โทรศัพท์เดะ
อืมๆๆ
โทรศัพท์นี่อย่างดีเลย แต่ว่าบ่รู้ว่าภายในนี่มันเฮ็ดหยังมานะ
เออข้อยเห็นโทรศัพท์เขมรมันดีมันหนาปึกอะแต่ก่อนน่ะแต่ทุกมื้อนี้บ่ฮู้อะ
เออ แม่น บัดนี้ไปถามราคาเพิ่นว่าถ้ายี่ห้อ Samsung เนี่ยก็3-4,000เนาะ บัดนี้เราย่างหนีเราบ่เอาเราว่า บัดนี้เพิ่นสิมาขอคะยั้นคะยอสิขายให้เรา200
อ่า
จาก3,000เหลือ200
แม่น <laughs> เราบ่เอานะเราย่างหนีน่ะมาขายให้เราน่ะ200ว่าซั่นเอาไหม200เอาไปเถอะเอาไปเถอะว่าซั่น
เจ้าฮู้บ่ประเทศเขมรนี่มันเด่นเรื่องหยังเจ้าวะ เด่นเรื่องก๊อป
เรื่องก๊อบ เออ
ก๊อปทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่นๆ
ก๊อปฮอดอีหยังวะก๊อปฮอดมวยไทยอ่ะ
ของบ่มี
เขามวยไทย
ของบ่มีคุณภาพก๊อปทุกอย่าง
ก๊อปฮอดมวยไทยอ่ะ
เนาะ
อืม
ก๊อปฮอดมวยไทยนะ
แม่น
เรือนั่นก็ยังก็ไอ้เรือ
เรือสุวรรณหงส์น่ะบ่
วัดสุวรรณหงส์ก็ก๊อปไปได้นะ
ก๊อป
ทุกอย่างทุกแนว
แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงเขาก็น่าเป็นห่วงเพิ่นอยู่ เขาย้านเพิ่นมันจมน้ำว่าหัวมันมุดน้ำไปหั่นนะเพิ่นไปก๊อปจังได๋เขาว่า
<laughs> มันบ่ลอยติ
เออมันบ่ลอยเด้ของไทยมัน
เออ
คือว่าเนาะ
งดงามเนาะ
รองทงรองเท้าเนี่ยแบรนด์นอกนะ
แม่น
อืม
ถ้าแบรนด์นอกเนี่ยนะแบรนด์นอกแบรนด์ไอโดดิดัสแบรนด์ไอโกไนกี้นี่ไปเบิ่งอยู่เขมรบ่อึด
แม่น
ก๊อปทั้งนั้น
ก๊อปทั้งนั้น
ก๊อปทั้งนั้นคือประเทศเพิ่นมักก๊อป
แต่ว่าใส่บ่เกิน 3มื้อนี่หลุด
แม่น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 
พื้นหลุดเลย
อันนี้แหละคือประเทศเขมรคือ
มันเฮ็ดเพื่อความสวยงามข้างนอก
ความสวยงามแต่ว่า
แม่น
ข้างนอกงามแต่ว่าข้างใน
บ่มีคุณภาพถึงคุณภาพบ่มีคุณภาพ
บ่มีคุณภาพ
บ่มีคุณภาพ
คือว่านี่แหละเนาะประเทศเขมรก็คือแบบว่าจากก๊อปของคนอื่นนะแต่ของประเทศเจ้าของมันมีบ่มันพอสิขาดสินค้าไทยได้บ่มันขาดบ่ได้ดอก
อืม
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้เนาะทุกคน
บ่เพียงพอดอกคันสินค้าเจ้าของก็
ขาดบ่ได้ บ่เพียงพอ
มันก็แค่ อันนี้แบบส่วนมากก็สิเป็นแบบของกินนิดๆหน่อย
คือบ่ต้นเห็นน่ะนะเนาะทหารตามแนวชายแดนน่ะขนาดเหล้าขาวนะทุกคนเหล้าขาว
เออ
คือบ้านบ่ต้นนี่บ่ได้กินได้เหล้าขาวไทยบ่กินเด้เหล้าขาวไทย
อ่า
คือเหล้าขาวบ้านบ่ต้นนี่แห้ง60ดีกรีเนาะ
แม่น
คือว่าเขมรนี่ยก40ดีกรีอยู่เนาะทหารเขมรน่ะ คือว่าบ้านเฮาเนี่ยบ่ได้กินเนาะเหล้าขาวเนี่ยบ่ได้กินถ้าว่าเหล้าสีนี่บ้านเฮากินอยู่ของไทยเนาะถ้าว่าเหล้าขาวนี่บ้านเฮาบ่กิน
อืม
เพราะว่า อยู่บ้านเฮามันก็หลายเหล้าขาวเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ้านก็หลาย
คือว่าบ้านบ่ต้นนี่ทุกคนแบบว่าต้มเหล้าขาวนี่คือแบบบ่ได้เสียภาษีคือบ่ได้ห้ามนะเนาะคือเป็นอาชีพของชาวบ้าน
คือว่าบ่มีกฎห้ามเนาะ
แม่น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 
สามารถต้มได้
สามารถต้มได้เลย
ต้มกินได้
ต้มขายได้
พ่อใหญ่มนต์เนี่ยมีพนักงานเฮ็ดงานนำมีเขมรบ่
บ่มีบ่รับเลยแหละ
เขาบ่รับ
บ่รับบ่เอาเลยแหละ
นี่คือโรงงานคนไทยแม่นบ่เอ้ยโรงงานไอ้คนจีนหรือคนไทย
คนไทยนี่แหละ
อ๋อ
เฒ่าแก่คนไทยแต่ว่าเพิ่นบ่อยากรับบ่รับเลยแหละคนเขมร
อ๋อ
บ่มี
พม่ามีบ่
พม่าก็มีอยู่สองคน
นี่ล่ะ
มี
เหตุผลที่ว่าเป็นหยังคือจังเฮาบ่ได้เว้าให้เขมรเด้เฮาบ่ได้เว้าให้คนงานเขมรเนาะ เฮาเพียงแต่ฮู้ว่าคนไทยเขาก็สิคิดได้เนาะว่าเขาเป็นจังไดในเขมรนี่
บางสิ่งบางอย่างก็แนวคิดหรือว่านิสัยมันก็
อืม
มันก็แตกต่างกันอยู่นะกับคนไทยกับนะแต่ว่าบ้านเฮาก็ส่วนหลายกับนิสัยความคิดเนาะการพูดการจาการกินอาหารการอยู่การกินประเพณีฮีตคองก็คือว่า
แม่น คล้ายๆกัน
คล้ายๆไทยเกือบ85%พุ่นแหละเนาะ
แม่นกินอยู่ง่าย
เพราะฉะนั้นแล้วแบบว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็ต้องเลือกนะทำสมมุติว่าเอ้าสมมุติงานบริการคือร้านอาหารนะโรงงานโรงงานนี่เนาะ
อืม
มีลาว มีกัมพูชา มีเมียนมานี่เพิ่นสิเลือกเอาไผเอาเมียมาสามคนเพิ่นสิเลือกเอาคนลาวนะเพราะว่าลาวมันคือได้เปรียบคืออ่านหนังสือไทยได้เออพูดไทยชัด
เขียนภาษาไทยก็ได้
เขียนภาษาไทยได้มันยังได้เนาะคือแบบว่า
ก็คือว่า
วัฒนธรรมก็คล้ายกัน
แม่นก็คือว่า
คล้ายกัน
แรงงานลาวนี่ได้เปรียบ
ได้เปรียบ
ได้เปรียบคนอื่นทั้งหมดในอาเซียนเลยนะ
แม่นๆๆคือว่ามีแต่ลาวกับไทยนี่แหละเนาะที่แบบว่า
แม่น
ไปบ่ต้องไปภาษาในย่านอาเซียนของเฮานะไปเที่ยวไปยังบ่ได้แปลภาษาอาหารกันอยู่กันกินกินได้เบิดเนาะ
แม่น มาเฮ็ดงานก็
เขาได้เปรียบ
มาเฮ็ดงานก็คือได้เปรียบเนาะ
แม่น
เพราะว่าถึงว่าพนักงานเสิร์ฟจังซี่ก็สามารถที่เว้าไทยได้เนาะแม่นบ่
แม่น
เขียนได้เขียนได้ยิ่งดี เจ้านายนี่มัก
อ่านได้ อย่างน้อยๆก็ต้องอ่านได้แหละคนลาวนี่
แม่นแม่นอ่านได้
แหละสำหรับแบบอาหารนี่นะถ้าซับแบบยากๆก็คือว่าต้นก็งงคือกัน
เออแม่น
ซับยากๆแต่ซับแบบเขาใช้ประจำวันนี่ก็พอได้อยู่เนาะ
อืม
พอได้
ศัพท์ที่เป็นการเว้าแบบศัพท์แบบในว่างในหยังเนาะ
แม่นคือ
บ่ฮู้
ภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากที่สุดนะ
แม่น
แม่นแม่น
เป็นภาษาที่ปราบเซียนนะว่าง่ายๆซะเป็นภาษาที่ปราบเซียน คนไทยบางคนยังเขียนบ่ได้เลยอ่ะ
อืมแม่น
บางศัพท์นะยังใส่บ่ถูกเลยอ่ะ
ยาก
ใส่บ่ถูก
ยากอีหลียอมรับว่ายาก
แม่ ยากอีหลีอ่ะบางคนก็คือชื่อคือกันแต่บางคนเขียนต่างกัน
บัดนี้ถ้า สมมุติว่าแรงงานเขมรนี่เขาเอิ้นกลับบ้านไปหมดนี่ แรงงานลาวเฮานี่สิพร้อมบ่คิดว่า
โอ้ ก็ພ້ອມมาเลย
เต็มร้อยเลยเนาะ
ພ້ອມໄດ໋ ແບບວ່າຄົນລາວເຮົາຊິເຂົ້າມາແບບໃນນາມແບບບໍລິສັດ ນຳຄົນຕ່າງດ້າວ ແມ່ນ ເຂົ້າມາທຳງານໃນປະເທດໄທ ເຂົາວ່າເຂົາພ້ອມຕະຫຼອດນະ ທຸກມື້ນີ້ນະ. ແຕ່ຕອນນີ້ມັນຄືແບບຍັງຕິດຂັດ ແບບວ່າແຮງງານຂະເໝນຍັງມີຢູ່ຫັ້ນນະ. ຖ້າວ່າປະກາດຊັດວ່າໃຫ້ບໍລິສັດນຳແຮງງານຕ່າງດ້າວສັນຊາດລາວເຂົ້າມານີ້ ຄືວ່າເຂົ້າມາມື້ລະ
ແຕ່ວ່າທາງລັດຖະບານລາວເພິ່ນກໍພ້ອມທີ່ຄອຍອັນນີ້ເດ້.
ຄືວ່າໄທກັບລາວນີ້ມີສັນຍາ MOU ຮ່ວມກັນຢູ່ ສົ່ງແຮງງານ ສົ່ງແຮງງານມາໃຫ້ປະເທດໄທເນາະ ຄືວ່າແຮງງານນັ້ນ MOU ວ່າງ່າຍຊະ ລັດຕໍ່ລັດ ເຊັນສັນຍາກັນໄວ້ຢູ່. ເພາະສະນັ້ນບໍ່ຂາດແຄນແນ່ນອນ ບ່າວຕົ້ນ ບໍ່ຂາດແຄນເນາະ. ເອົ້າ ຝົນກໍຊິມາບາດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ. ໂອເຄຄັບ ໂອເຄຄັບ ສຳລັບຄລິບນີ້ຄັບ
ເນາະ
ຝົນລົມ ລົມພັດມາ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ສວນຈະຕຸຈັກຕອນນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວຝົນຄັບ.
ຂໍລາໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຂໍໂຕລາໄປກ່ອນຄັບ ຄລິບນີ້. ສະຫວັດດີຄັບ ສະຫວັດດີຄັບ.